สวัสดีค่ะนานาวันนี้นะคะมาพบกับโปรโมชั่นของ Ryobi ค่ะ นี่เลยกองทัพ
เต็ม
Ryobi
เต็มไปหมดเลย
มีเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น เอ พี Power Smap Saber ซี เอส หรือว่า
เพียบ
Saber แอล ที เพียบเลยค่ะ Oasis Slam ใช
เพียบเลยนะเลนมี่โอซิส
่
อะไรนี่เลยนี่
นี่เลย
นะ ตามตามจริงๆแล้วก็คือตามภาพที่ ลูกค้าเห็นเลยแหละ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันก็มีบางเบอร์ของบางรุ่น ที่เราไม่ได้จัดเนาะ
ใช่
เราก็ให้ ก็เรียกว่าก็เรียกว่าหลายเบอร์
มีหลายเบอร์ใช่ค่ะ
เรียกว่าหลายเบอร์แล้ว หลายเบอร์แล้วแล้วแล้วก็เป็นเบอร์โดนๆเท่านั้นเลยส่วนอะไรที่เราไม่ได้จัดคือเราไม่พอขายเหมือนกัน
ต้อง ถูกต้องค่ะ
นะ อยากจะบอกว่า ราคาเริ่มต้นที่เราจัดโปรเนี่ยเริ่มแค่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทเองนะ นะฮะแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท พันห้าร้อยห้าสิบบาท ไปจนถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็จะมีบางรุ่นอย่างพวกนี้รุ่นท็อปๆอย่างเงี้ย นะที่ราคาขายสองสามพันนะพวกนี้นะตัวท็อปๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบางที่ยังขายอยู่ สี่ห้าพันอยู่เลยนะเราก็ เหลือแค่สองพันต้นๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย เอ พี Power
พี่บิ๊กพี่บิ๊ก
เบอร์หมื่นอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อย่างพวกเนี้ย พวกนี้พันต้นๆนะฮะเราเรานี่นะ
สวยมาก
นะแล้วก็พวกโปรหนึ่งเก้าเก้าเก้าก็จะเป็นพวกนี้นี่ นะ Saber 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 แอล ที นะนี่ก็เอาลำต้นเลยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทมีครับนี่ครับมีครับ นี่ก็เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะนี่ก็เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไม่ว่านี่ครับ ขาลอกที่เจแปนด้วยนะ ก็เรียกว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวล่ะ มาที่ร้านนะไม่ผิดหวัง เราขาย Ryobi ถูกที่สุดเพราะเรายอมขาดทุนให้ นะเพื่อเป็นการโฆษณาขออย่างเดียวกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะ